ที่ก็จะมารวมกันตรงนี้
ก็คือจะไหลมารวมกัน คือท่อน้ำร้อนก็คือจะเป็นท่อสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ท่อน้ำเย็นก็เป็นท่อปกติท่อฟ้า พี วี ซี ธรรมดา
อืมก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าระบบทั้งหมดเรามีการออกแบบ มีการวางโครงสร้างกันก่อนที่จะมาลงหน้างานจริงเนาะ
อืม ต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พวกเราทีม ST Bert Property ค่ะ
จ้า
นินจาจ้า
ครับพี่เบิร์ดเอง
พวกเราอยู่ในรายการ ST Builder ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับงาน renovate ของเรา
ผลงาน renovate ของเราเนาะผลงานงานสร้างต่างๆที่เราทำมา
ใช่
วันนี้อยู่ที่หน้างาน
เอกมัยใน อี พี ที่สอง
วันนี้พามาดูหลังจากที่เรารื้อถอนไปใน episode แรกเนาะวัน่นี้ก็เริ่มลงงานระบบและงานประปาเริ่มเสร็จแล้วก็จะมาแนะนำกันว่าเอ๊ะระบบประปาเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีระบบอะไรยังไงที่ต้องติดตั้งไว้ในตัวบ้านบ้าง
ใช อ่า อืม
มีประเภทไหนแบบไหนยังไงบ้างวันนี้ก็จะพามาดูกัน
ค่ะ อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าบ้านเสร็จแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นเดียวพามาดูกัน
เริ่มที่ ด้านหลังเห็นท่อแล้ว
อืม อันนี้เป็นน้ำทิ้งที่เรา drain ขึ้นมาจากหลังคา เพราะว่าจริงๆมันมีบางจุดที่หลังคาไม่ได้เป็นชายหลังคาลงหน้าบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะด้วยความที่มันเป็นตึกแถวทาวน์เฮาส์
อืม ค่ะ
นะครับ พวกนี้หลังคามันจะค่อนข้างจำกัดในการที่จะหาทางเดินน้ำทิ้ง อ่า อันนี้เราก็เลยฝังมากับตัวบ้านเลย
อ๋อ
ความหมายคือน้ำทิ้งก็จะไหลลงมากลางบ้านนี่แหละ ก็ลงไปในท่อฉาบ รวมถึงกับพวกระบบน้ำเสียชักโครกห้องน้ำน้ำเสียต่างๆ
อ่า ค่ะ
ที่มาจากชั้นสองก็จะถูกไหลลงมาตรงจุดนี้เรียกว่าจะเป็นทางเดินของน้ำทิ้งทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวบ้าน
อืม ทุกที่ก็จะมารวมกันตรงนี้
ก็คือจะไหลมารวมกัน ใช่ เพราะฉะนั้นจุดที่ต้องดูก็คือพวกระบบทางเดินน้ำเราจะเก็บงานยังไง
อืม
แล้ววิธีการเดินน้ำแปลนน้ำแปลนท่อน้ำดีน้ำเสีย
ค่ะ อ่า
อ่าของตัวบ้านนะครับ เราจะวางไว้ตรงจุดไหนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียงดังหรือรบกวนคนอยู่อาศัยของตัวบ้านโดยปกติแล้วพวกนี้มันควรจะอยู่ทางอ่าอยู่หลังบ้านเนาะ
อืม ค่ะ
พวกโซนห้องครัวหรือใกล้ๆกับห้องน้ำเพื่อไม่ให้ทางเดินน้ำมันไปยุ่งเกี่ยวกับทางห้องพักผ่อนห้องนั่งเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ อันนี้เราก็จะพามาดูห้อง onsen ที่ทางพี่ออกแบบไว้เนาะ
อืม
ซึ่งแน่นอนพอพูดถึงเรื่องท่อ
ใช่ อืม
การมีท่อน้ำร้อนก็คือมันก็ต้องเป็นท่อเฉพาะ
คือต้องบอกว่าด้วยความที่บ้านหลังนี้เราดีไซน์มีระบบอ่าออนเซ็นมันจะมีการ drain น้ำร้อนน้ำอ่าน้ำใหม่เข้ามาตลอดด้วยระบบของมัน
อ่า
ตอนนี้กำลัง
ค่ะ
set up ระบบอยู่ อย่างที่บอกเราก็เริ่มมีการวางโครงสร้างไว้แล้วว่า
ค่ะ
อ่าตรงไหนเป็นท่อน้ำร้อน ตรงไหนเป็นท่อน้ำธรรมดา
ค่ะ
นะครับ ก็จะสังเกตว่าเนี่ยแล้วถ้าเป็นท่อน้ำร้อนปกติเราต้องใช้เป็นท่อที่เป็นลักษณะเอาง่ายๆคือท่อสีเขียวแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะมันจะเป็นท่อที่มีการทนความร้อนได้ดีกว่าท่อฟ้าธรรมดาแล้วถ้าตามมาตรฐานเรียกว่าเหมือนกับในโรงแรมหรือแล้วแต่ถ้าเป็นงานระบบที่เป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นฝังอยู่กับตัวบ้านเนาะแบบที่ไม่ใช่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแยกออกมา
อืม ค่ะ
พวกนี้มันต้องมีการเดินท่อที่ถูกต้องตามมาตรฐาน
อืม
ก็คือท่อน้ำร้อนก็คือจะเป็นท่อสีเขียว
ค่ะ
นะครับ ท่อน้ำเย็นก็เป็นท่อปกติท่อฟ้า พี วี ซี ธรรมดา
อืม งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าว่ามีการเดินท่ออะไรตรงไหนงานระบบตรงไหนยังไงบ้างไปค่ะ
อ่าได้เลย ได้เลยจ้ะ
อันนี้เราก็จะอยู่กันที่ชั้นสองเนาะ ซึ่งถ้าโซนอื่นๆนะเราอาจจะมี
ใช่ครับ
insert ให้ดูไปบ้างแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม ใช่ อันนี้เป็นห้องน้ำที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่ ต้องบอกว่าของเดิมมันเป็นระเบียงหลังบ้านปกติแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้มีห้องนอนอยู่สามห้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ แล้วมีห้องน้ำอยู่ห้องเดียว เราทางลูกค้าต้องการเพิ่มห้องน้ำในห้องนอน master ขึ้นมา
อืม
เราเลยมีการดีไซน์เพิ่มเติมห้องน้ำตรงนี้ขึ้นมา
อ่า
นะครับ มันจะมีจุดที่เป็นหลังคาคอนกรีตหลังบ้านนะครับ
ข้างล่าง
ทีนี้ด้วยความที่เป็นหลังคาคอนกรีตเราเลยต้องการ
อืมค่ะ
คือหลังบ้านน่ะเราไม่อยากจะ drain ออกเพราะมันเป็นพื้นที่ติด
อ่า
กับพื้นเนื้อที่คนอื่นนะครับมันก็จะน่าเกลียดถ้าเราไปทำน้ำตกหลังบ้านเขา
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเก็บงานเอาท่อน้ำทิ้งของหลังคา มาต่อลงเข้ากับท่ออ่าชาร์ปท่อระบบน้ำเสียทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวบ้าน
ค่ะ อืม อ่า
นะครับอ่า
ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าระบบทั้งหมดเรามีการออกแบบ มีการวางโครงสร้างกันก่อนที่จะมาลงหน้างานจริงเนาะ
อืม ถูกต้องถูกต้อง
อืมงั้นรอบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูเรื่องระบบไฟกันดีกว่า
อ่ะรวมถึง
ว่างานระบบไฟเนี่ย
ใช่
มันต้องมีการวางแบบวางอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
รวมถึงงานโครงสร้างด้วยรอบหน้าเหมือนกัน
อ่าค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามเราได้ในตอนต่อไปค่ะว่าระบบไฟเนี่ยเราจะพาไปรู้อะไรกันบ้าง
เรื่องไหนเกี่ยวบ้านที่คิดว่าคุณทำไม่ได้เราทำให้คุณได้ครับปรึกษาเรา ST Bert Property วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามพวกเรา ST Bert Property อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ